สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หก หก หนึ่ง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขชุดสองตัว ศูนย์ เก้า เข้าสองตัวล่าง นำแม่จำเนียรลอตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามเจ้าอยู่สี่ชุดคือ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สี่ สอง แปด ชนกันสองเจ้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ สอง หก แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย หก หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ